ภาพรวม ดูน่าพอใจนะครับ เริ่มเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มมีออร่าขึ้นมานะครับ ตามสภาพ เพราะว่าทุเรียนป่วยนะครับ จะให้แบบปึ๊บปั๊บ ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่สัญญาณที่ดีนะครับ เพราะว่าเขามี ความเขียวขึ้นมากเลยนะครับ ดูนะครับ แต่ตอนนี้ ก็อันน่าพอใจอยู่นะครับ เพราะว่า จากที่ เพื่อนๆคิดว่า จะไม่รอดนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะเปอร์เซ็นต์รอดก็มากขึ้น นะครับ ดูนะครับเนี่ย บางต้นก็เริ่มแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ดูสีสันก็ องค์ประกอบก็โอเคนะครับ เพื่อนๆจากที่เหลืองๆซีดๆนะครับ ไม่มีชีวิตชีวานะครับ แต่นี้ดูมีออร่าขึ้นมาเยอะนะครับ ถ้าต้นไหนที่เขาไม่ทิ้งใบหมดเขาก็จะฟื้นตัวได้ไปเป็นระดับนะครับ แต่ช่วงนี้ต้องขยันหมั่นเพียรสักหน่อยนะครับ เราจะ ขี้เกียจไม่ได้เลยนะครับ เราต้องขยันนะครับ ช่วงนี้ ขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่นะครับ เดี๋ยวก็ จะดีขึ้นเป็นระดับนะครับ เนี่ย แตกยอดแล้วครับ แต่ต้นนี้ยังไม่แตกนะครับ แต่ต้นนี้แตกยอดมาแล้วนะครับ แตกยอดออกมาเล็กๆนะครับ เพราะว่าต้นไม่สมบูรณ์ก็ยอดก็เล็กๆนะครับ ตามสภาพนะครับ ต้นนี้ก็ยังไม่แตกนะครับ แต่ใบแก่แล้วก็รอระยะหนึ่งนะครับ ใบแขนงแก่แล้วก็เดี๋ยวก็แตกนะครับ ต้นไหนที่ไม่ทิ้งใบหมดก็ ดูดีขึ้นมาเยอะนะครับ ที่เราตัดแต่ง ออกไปแล้วนะครับ เท่ากับกระตุ้นการแตกยอดนะครับ เห็นไหมครับ ยอดใหม่นะครับ เริ่มมียอดใหม่ให้เห็นแล้วนะเพื่อนๆ เป็นสัญญาณที่ดีนะเพื่อนๆที่ท้อนะครับ ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่พบสภาพ เดียวกันนะครับ สู้ได้นะครับ สู้ต่อไปนะครับ ทางเราก็คิดว่า ยังไงก็ มีโอกาสที่จะ ฟื้นต้นได้อยู่ อย่างน้อยก็ได้ 50% ก็ยังดีนะครับเพื่อนๆดีกว่าเราถอยไปเลยนะครับ ยังไงถ้าเรารักการปลูกทุเรียนเราก็จะปลูกใหม่เหมือนเดิมนะครับ ยอดไม่สมบูรณ์นะครับ แตกแล้วนะครับ แต่เป็น ยอดเล็กๆ แต่ก็ยังดีนะครับ ที่เห็นเขา ยอดเดินยอดแตกนะครับ แสดงว่ารากเขาก็ยังเดินได้อยู่นะครับ ก็หลายคนก็คิดหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาน้ำน้อยหรือน้ำไม่พอหรือเกิดจาก แดดร้อน ทนสภาพอากาศหรือนอกอากาศนั่นเองนะครับ ปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่วิธีแก้ก็แก้ แบบเดียวกันครับ จะพบปัญหาอะไรก็ช่างครับเป็นวิธีแก้ก็คือทำให้รากเดินให้ได้นะครับ แล้วก็รักษา โรค ไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า จะขาดน้ำหรือแดดร้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเกิดสภาพนี้วิธีการรักษา อย่างเดียวกันนะครับนี่คือ วิธีการดูแลของเรานะครับ นี่คือต้น ชะนีนะครับ ไม่ทิ้งใบนะครับ ทางเราก็จะ ถ้าจะปลูกเพิ่มหรือจะปลูกแซมที่ต้นที่มันตุ้ยไปแล้ว เราก็จะเอา ชะนีนะครับ เพราะว่าชะนียังสมบูรณ์ดีทั้งสองต้นนะครับ แสดงว่าที่สวนเราเหมาะกับชะนีมากที่สุดนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นทุเรียนเป็นชะนีแทนนะครับ โอกาสหน้านะครับ ถ้าจะปลูกใหม่นะครับ